ตอบคำถามจากไลน์ Propolis ช่วยลดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากคอลงสู่ปอดได้ยังไง วันนี้หมอเอางานวิจัยมาสรุปให้ฟังนะครับผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ จากความรู้เดิมเราพบว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ติดต่อผ่านทางระบบทางเดินหายใจ จากการสัมผัสละออง การไอ การจาม น้ำมูก น้ำลาย หรือสารคัดหลั่งของผู้ป่วย ข้อมูลจาก ซี ดี ซี พบว่าเชื้อสามารถแพร่กระจายผ่านทางอากาศหรือ airborne โดยเฉพาะในสถานที่ปิด และทำกิจกรรมที่เพิ่มละอองสารคัดหลั่งทางเดินหายใจ เช่น ออกกำลังกาย ตะโกน หรือร้องเพลง มีการศึกษากลไกที่เชื้อไวรัสผ่านเข้าสู่ร่างกาย พบว่าด่านหน้าที่สำคัญก่อนที่เชื้อจะเข้าสู่ร่างกาย คือช่องปาก ลำคอ และจมูก โดยไวรัสจะจับกับตัวรับ เอ ซี อี สอง ทำให้ร่างกายติดเชื้อและกระจายลงสู่ปอด ดังนั้นการป้องกันด่านแรกเพื่อไม่ให้เชื้อลงปอด คือการป้องกันหรือลดโอกาสในการจับของเชื้อไวรัสกับตัวรับ เอ ซี อี สอง มีงานวิจัยที่ศึกษาน้ำยาบ้วนปากกลั้วคอ มีส่วนช่วยในการลดปริมาณไวรัส ซึ่งเป็นด่านแรกก่อนที่เชื้อจะลงสู่ปอด พบว่าสารสกัด Propolis เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ช่วยลดโอกาสที่เชื้อจะลงปอดได้ มีกลไกการออกฤทธิ์ สาม ข้อ ข้อที่หนึ่ง Propolis ช่วยลดการจับของเชื้อกับตัวรับ เอ ซี อี สอง ช่วยป้องกันด่านแรกก่อนจะกระจายลงปอด ข้อ สอง ช่วยยับยั้งการหลั่งสารอักเสบ ยับยั้ง cytokine storm ต้นเหตุปอดมีปัญหารุนแรง ข้อ สาม กระตุ้นภูมิคุ้มกันช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดีขึ้น ถ้าจะเลือกใช้พวก mouth spray หรือน้ำยาบ้วนปากที่มีสารสกัด Propolis ควรเลือกใช้ product ที่มีมาตรฐาน ไม่มีสารปนเปื้อน ไม่มียาฆ่าแมลง และต้องระวังในคนที่แพ้ผลิตภัณฑ์จากผึ้งด้วยนะครับ ในช่วงนี้ถ้าใครได้คิวฉีดวัคซีนโควิด และมีอาการผิดปกติหลังฉีดวัคซีน สามารถโหลดแอป ด็อกเตอร์เอทูแซด ปรึกษาอาจารย์หมอจิตอาสากว่า สี่ร้อย ท่านได้ฟรี ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอ และช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ